วิธีการดูเหรียญหันข้างเล็กและหันข้างใหญ่ท่านเจ้าคุณนรรัตน์เนื้อนวโลหะผิวไฟ เพื่อนท่านไหนนะครับมีวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณนอไม่ว่าจะเป็นเหรียญหันข้างเล็กหันข้างใหญ่เหรียญกนกสังคติหรือจเลสามารถส่งมาปล่อยให้ผมเช่าบูชาได้ที่ไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีเหรียญก็สามารถส่งมาขายผมได้เลยครับที่ไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับเราก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอนะครับเหรียญหันข้างเล็กและหันข้างใหญ่นะครับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเป็นเหรียญที่แกะออกมาได้มีความสวยงามนะครับเหรียญหันข้างใหญ่นะครับมีจำนวนการจัดสร้างเนื้อนวะเพียง 10,000 เหรียญนะครับเนื้อเงิน 400 เหรียญและเนื้อทองคำสร้างตามจำนวนการสั่งจองเพียง 100 เหรียญนะครับและวิธีการดูเหรียญหันข้างนะครับว่าเขาดูกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราติดตามพร้อมกันครับเหรียญหันข้างใหญ่ท่านเจ้าคุณนอเนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่มีบล็อกหน้าเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะครับจะมีบล็อกหน้าด้วยกันทั้งหมดเป็น3บล็อกนะครับแล้วก็บล็อกหลังรู้สึกจะเป็น2บล็อกนะครับเหรียญนี้ก็สวยมากนะเป็นเหรียญเนื้อนวะผิวไฟนะครับบล็อกหน้าเนี่ยของท่านเจ้าคุณนอเนี่ยจะเป็นบล็อกที่1นะครับบล็อกเงินบล็อกทองคำนะครับก็จะเป็นบล็อกที่มีเส้นแตกนะครับออกมานะครับส่วน เป็นเนื้อนวะนะครับก็จะเป็นเนื้อที่ เป็นบล็อกนิยมกับบล็อกไม่นิยมนะครับก็คือเป็นบล็อกไฝนะครับจมูกมีไฝกับจมูกไม่มีไฝนะครับตรงนี้ครับ ไฝตรงจมูกท่านนะครับ โอเคครับส่วนรายละเอียดเหรียญนะครับก็ไม่มีอะไรวิธีการดูง่ายๆเลยครับก็ดูธรรมชาติของพระเหรียญวิธีการดูก็ดูง่ายๆเลยครับ เส้นแตกเส้นสาดกระจายของการปั๊มเหรียญนะครับนั่นนะเนี่ยเก๊ทำไม่ได้นะครับ เนี่ยธรรมชาติมากๆเลยนะครับสาดกระจายเต็มทั่วเหรียญเลยนะครับแบบนี้นะจมูกนะครับ จมูกมีไฝจมูกมีไฝนะครับ เล่นง่ายครับเหรียญหันข้างนะครับ แต่ว่าเก๊ดีนะครับเห็นบอกกันว่าเก๊ดีส่วนด้านหลังนะครับวิธีการดูนะครับพลิกมาก่อนด้านหลังนะครับถ้าเป็นบล็อกจมูกมีไฝนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยองค์นี้เนี่ยถ้าเกิดจมูกมีไฝนะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้ต้องมีเส้นแตกนะครับ เนี่ยคือบางคนเขาเอาไปเติมมานะครับเอาไปเติมไฝที่จมูกท่านนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยถ้าไม่มีเส้นแตกเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นบล็อกที่เติมมานะครับ เนี่ยจะมีเส้นแตกตรงช่วงหูเหรียญนะครับแล้วก็ดูด้านหลังนะเส้นสาดกระจายเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มทั่วเหรียญเลยครับดูง่ายเลยครับ นี่ดูง่ายเลย ใช่นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับให้ดูยังไงนะครับสมัยการดูตั้งแต่โบราณนะครับเขาให้ดูตรงนี้นี่ ตรงยันนะครับจะมีเหมือนคลิปปิ้นนะครับแล้วก็จะเป็นเส้นเสี้ยนเนี่ยวิ่งข้างในเลยครับในร่องยันนะฮะ ในร่องยันเลยครับ นี่ชัดๆคลิปปิ้นไหมเพื่อนๆคลิปปิ้นแล้วมีเส้นเสี้ยนในร่องยันเลยเนี่ยชัดเจนนะจะมีปลิ้นหลายจุดด้วยกันนะครับเพื่อนๆจะมีปลิ้นเนี่ยก็จะมีปลิ้นหลายจุดด้วยกันนะครับก็จะมีปลิ้นนะครับปลิ้น1นะครับปลิ้น2ปลิ้น3นะครับปลิ้น4นะครับ แล้วข้างในตัวอักษรนะครับจะต้องมีเป็นเหมือนเส้นขนแมวนะครับบางๆนะครับ นี่ปลิ้นนะปลิ้นแล้วมีเส้นขนแมวนะครับอยู่ในร่องยันครับเพื่อนดูในร่องยันนะ เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เส้นสาดกระจายเต็มร่องยันเลยนะดูเส้นสาดคมๆนะครับ ดูนะ มีคลิปปิ้นนะ คลิปปิ้นนะ โอเค โอเค ดูตรง 2513 นะครับ เหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเหรียญนี้เล่นง่ายครับดูตรง 2513 ดูเส้นสาดนะครับสาดเต็มทั่วเหรียญเลยนะครับนี่ เลข5ให้เป็นอย่างนี้นะครับ มีเส้นสาดกระจายเต็มทั่วเหรียญเลยนะครับเล่นง่ายครับ หันข้าง นะ แล้วก็ถัดไปนะครับคือขอบตัดนะครับเพื่อนๆขอบตัดก็เป็นตัดกองกระสาบนะครับเป็นปั๊มตัดกองกระสาบนะครับจะมีเป็นตัวตัดครึ่งฉีกขาดครับไม่มีอะไรครับ เล่นง่าย ถ้ามีลั่นลั่นลานลานนี่ดูง่ายเลยครับนวะแท้เลยนะเพราะว่านวะเนี่ยจะมีความเป็นโลหะที่มีความแข็งตัวนะครับ บางทีปั๊มออกมาแล้วมีการปั๊มแตกปั๊มขาดนะเรื่องปกตินะครับ ดูนะ เล่นง่ายนะครับส่วนถัดไปนะครับหันเหรียญหันข้างเล็กท่านเจ้าคุณนอนะครับเหรียญหันข้างเล็กเนี่ยครับก็เท่าที่ทราบนะครับจะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับบล็อกหน้าเนี่ยจะเป็นบล็อกขยื่นกับบล็อกไม่ขยื่นนะครับส่วนบล็อกขยื่นเนี่ยจะเป็นบล็อกนิยมครับ ใบหน้าท่านเนี่ยจะมีความขยื่นออกมาเห็นไหม1จุดนะครับ เนี่ยบล็อกขยื่นนี่เป็นบล็อกนิยมนะครับ นี่ผิวไฟแดงเดิมไม่มีเติมแต่งครับซึ่งเซียนสมัยโบราณเนี่ยครับท่านก็สมัยก่อนคนเขาก็จะดูในใบหูนะครับ ใบหูเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนเนี่ยสาดเข้าไปในใบหูครับเนี่ยเขาดูแท้กันตรงนี้ครับสมัยก่อน เนี่ย สมัยก่อนนะครับแล้วก็พลิกหลังไปครับ หลังก็ช่วงนี้นะครับจะมีตะไบครับมีการตะไบเหรียญนะ ตรงช่วงขอบนะครับแต่บางอันไม่มีก็มีนะครับ บางอันไม่มีก็มีนะครับ ดูตรงช่วง 2513 นะครับดูตรงช่วง 2513 นะครับ เนี่ยในเลข2ในเลข5เลข3พวกนี้ครับจะมีเส้นเสี้ยนขนแมวในการแกะบล็อกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับมันจะมีเส้นขนแมวนะครับสาดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็จะเป็นเส้นการแกะบล็อกเนี่ยเต็มเลยครับเต็มเลย แล้วตรงช่วงยันน้ำเต้านะครับหัวยันปากขวำเนี่ยจะมีเส้นแตกเส้นหนึ่งครับโชว์ออกมานะครับ ดูกันก่อนครับ เห็นไหม มีเส้นขนแมวนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ มีรอยการกุยบล็อกชัดเจนนะครับ เส้นขนแมวเต็มเลยนะ เห็นไหม มีการกุยบล็อกการแกะบล็อกสดชัดเจนนะครับ ผู้นี้เก๊ทำไม่ได้นะครับ เก๊ยังห่างนะดูเลขศูนย์นะมีการกุยชัดเจนนะ เหรียญนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีท่านนิมนต์ไปแล้วนะครับ ดูตรงเลข2นะครับจะมีเส้นขนแมวนะ เนี่ย แกะบล็อกแบบนี้เลย ดูเลข3นะครับตรงหัวเลข3นะจะมีติ่งเนื้อเกินติ่งนะ เห็นไหม แบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยยันตัวแรกนะครับอย่าลืมนะมีเส้นขนแมวนะสาดเข้าไปตรง ช่วง ตัวยันพระควัมนะครับตัวแรกนะครับ ยันอะนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็ดูถัดไปนะครับ เพื่อนๆครับดูการสาดดูธรรมชาติของพระเหรียญนะครับการปั๊มเนี่ยจะมีกระแสโลหะเนี่ยวิ่งเต็มทั่วเหรียญเลยนะครับหูเหรียญไม่มีการถอดบล็อกนะครับเป็นตัดเรียบนะครับเรียบมาเจาะมีความเรียบร้อยนะครับตรงช่วงรอยเหยียบพิมพ์หรือรอยกลึงพิมพ์นะครับกับตรงคอเหรียญเนี่ยมีสเต็ปเว้ากันชัดเจนนะครับห่างกันชัดเจนนะเนี่ยเส้นสาดกระจายเต็มทั่วเหรียญนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมแรงเงาให้ดูครับ เนี่ยมีรอยกระแทกเหรียญชัดเจน ชัดๆ พื้นเหรียญนะครับมีรัศมีเหรียญนะ เห็นไหมครับ เต็มเลย ทั้งเหรียญเลยนะครับเนี่ยแท้เลยครับแท้เลยครับ แบบนี้นะแบบนี้ เนี่ยมีรอยกระแสเหรียญทั่วเหรียญเลย ประมาณแบบนี้เลยนะครับ มีการปั๊มชัดเจน แล้วก็พระเหรียญก็ต้องจบกันที่ขอบตัดนะครับขอบตัดเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นตัดกองกระสาบเนาะ ครับก็จะเป็นตัดขาดครึ่งตัดครึ่งฉีกขาดนะครับก็จะเป็นตัดแบบว่า เป็นตัดปั๊มตัดฉีกขาดนะครับแบบสมัยโบราณครับ เห็นไหม นี่ เนี่ยจะมีแตกๆลั่นๆหน่อยฮะ ถ้าอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายเลยครับ นะ เนี่ยชอบเป็นอย่างนี้ เหรียญนวะ ง่ายนิดเดียวครับวิธีการดู และนี่ก็เป็นวิธีการดูเหรียญหันข้างเล็กและหันข้างใหญ่ท่านเจ้าคุณนอครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับสามารถส่งมาขายเราได้นะครับที่ช่อง Open Amulet Channel นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์หรือสามารถสแกน QR Code ตามลิงก์ใต้อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการที่จะแบ่งปันหรือต้องการที่จะส่งมาให้ผมเช่าบูชาวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณนรรัตน์ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ LINE หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้นะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณครับและสวัสดีเจอกันครับ